เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive เช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเดือนสิบละเดือนตุลานั่นเองนะก็มีอัปเดตมาใหม่นะผมเป็น patch ที่ หกสิบเก้า แล้วนะก็ได้มีการปรับ balance แล้วก็มีระบบใหม่เข้ามานะครับผม ตัวระบบใหม่ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ The Horror Midnight นะก็จะเป็น quest แต่ละอย่างที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะแลกกับ ส่วนของตกแต่งชิ้นหัวนะ ก็จะเป็นเจ้าฟักทองเลยก็มีค้างคาวสองตัวขยับได้ด้วยนี่ขยับแบบตามภาพเลยก็มีภาพให้ดูนะก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรื่องของ Weekly Quest ที่เข้ามานะผมก็จะเป็นปีกของค้างคาวอ่าแล้วก็การอัปเดต ที่ปรับแต่งด่านกิจกรรมก็จะมีด่าน วิสเซิลดาวน์แมนชั่น ป่าโกงกางและด่านสุสานรถนะครับผมผมก็จะขึ้น insert ให้แล้วกันว่าแต่ละด่านเนี่ยเป็นยังไงนะมีมีอะไรแบบตกแต่งเข้ามาบ้างนะครับผมเข้ามาสามด่านนะ แล้วเราก็มาที่ signature ของคลิปนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือการปรับ balance ที่รอกันมาโคตรจะนานเลยนะครับผมมาทางด้านของฝั่ง Warden นะครับหรือว่าผู้คุมเนี่ยตัวละครผู้คุมนะครับผมลดระยะการลุกขึ้นจากหลุมกระโดดจากสองวินาทีเหลือ หนึ่งจุดห้า วินาทีซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้คุมกระโดดไวกว่าผู้มาเยือนแล้วนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าใครที่โดนตีจากปากหลุมแล้วกระโดดลงหลุมไปอีกเนี่ยก็ double hit แบบฟรีๆชิวๆเลยนะผมโหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผู้คุมที่ถูกปรับมาในรอบนี้นะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ buff nerf ตัวละครนะครับผมมาตัวละครที่ถูก buff และ nerf เนี่ยก็รวมมาแล้วก็สามตัวละครนะผมทางด้านของฝั่งผู้คุม ตัวละครแรกนะครับผมผีเบล ลดระยะเวลาไล่ทักษะรอยเลือดจาก สาม วินาทีเหลือ หนึ่งจุดห้า วินาที ถือว่าเป็นการ buff ที่ดีเลย เพราะเราจะไม่เสียเวลาในการมานั่งกรีดสามวิ คือเราเสียแค่ หนึ่งจุดห้า วิแล้วเราก็สามารถที่จะวิ่งไล่ต่อได้เลย วิ่งหาผู้มาเยือนต่อได้แบบเร็วๆเลยนั่นเองนะ ตัวละครต่อไปนะผมคนคุก เพิ่มระยะการพุ่งของทักษะพุ่งชนนะผมจาก ยี่สิบเอ็ด เมตร เป็น ยี่สิบห้า เมตร อันนี้ก็ดีแบบดีเลยครับผม เพราะว่าการที่เราเป็นตัวละครเดินตี เราเจอผู้มาเยือนที่วิ่งฉีกไกลฉีกจากเราไปเนี่ย คือมันทำให้เราเดินตามยากมาก ซึ่ง skill ตรงเนี้ยที่ถูก buff มา มันสามารถที่จะเพิ่มระยะให้เราไปได้อีกไกลเลยครับผม ในระยะเวลา ยี่สิบ วิต่อการพุ่งหนึ่งครั้งนะ ตัวละครต่อไป The Licker ที่ถูก buff มานะครับผม ปรับให้เมื่อใช้งานทักษะโอบกอดสำเร็จจะสามารถโจมตีได้ทันทีเลย และ The Licker เนี่ยก็ถูกปรับให้อีกรอบนึงก็คือเมื่อกดยกเลิกทักษะโอบกอดจะสามารถเคลื่อนที่ได้ครับผม ก็ไม่มีแอนิเมชันที่แบบหยุด อยู่กับที่แล้วก็เอาแขนหุบลงอะไรประมาณนั้นแล้วนะ คือมันดีตรงที่ว่าโอบกอดปุ๊บ แล้วเราก็สามารถที่จะโจมตีได้ทันทีเลย มันไม่ต้องเสียแอนิเมชันอะไรเลย มาทางเรื่องของการ nerf บ้างครับผม ตัวละครที่โชคร้ายที่สุดในวันนี้ นั่นก็คือ TheHeartRocker ครับผม เพิ่มระยะเวลา cooldown ของทักษะคลื่นสะท้อนจาก ห้า วินาทีเป็น ยี่สิบ วินาที โดยปกติแล้วเนี่ย TheHeartRocker หลังจากที่โจมตีผู้มาเยือนไปหนึ่งทีอย่างเงี้ย skill shift ของเขานะผมคลื่นสะท้อนเนี่ยก็จะรี skill ได้แค่ ห้า วินาทีถูกไหมตอนตอนแรก แต่ตอนนี้เนี่ยถูกปรับมาเป็น ยี่สิบ วิซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถสแกนหาคนได้อย่างต่อเนื่องครับผม นั่นก็หมายความว่ากากลงนั่นเอง แล้วเราก็มาทางด้านของฝั่ง Visitor หรือว่าผู้มาเยือนนั่นเองครับผม ทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนถูก nerf ทางด้านของ item ยานลงจาก สาม วินาทีเหลือ สอง วินาที และเพิ่มเวลาการทำพิธีจากเสร็จ เจ็ดสิบ วิกลายเป็น แปดสิบ วินาทีครับผม แล้วเรามาทางด้านของการ buff nerf กันบ้างนะครับผม ตัวละครออฟ เพิ่มระยะเวลา cooldown ทักษะไฟไฟผีจาก สิบห้า วินาทีเป็น สิบแปด วินาที นั่นก็คือหมัดเล็กของออฟนั่นเองนะ โดยส่วนตัวผมมองว่า cooldown หมัดเพิ่มขึ้นมาเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะบางทีอ่ะ จุกจุกอยู่อ่ะหมัดชอบขึ้นไวเกินไปแล้วมันแบบ มันชอบไปมองมืออ่ะเออมันหยิบของไม่ทันมันปิดประตูไม่ได้ มันมุดท่อไม่ได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม ทางด้านของฝั่งมิวมิวไม่สามารถใช้ทักษะซูซูเดอร์ข้ามสิ่งกีดขวางได้ครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ดีสุดๆ เพราะว่า ผีอย่างพวกเราจะได้เล่นง่ายขึ้นเวลาที่เราไม่เจอจุดฮิวที่แบบมันมันลับเกินไปมันแบบเราไม่สามารถที่จะขัดได้เลยถ้าเราเล่นผีตัวละครที่แบบไม่ใช่อย่างฮาร์ล็อกเกอร์หรือผีเบลอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่ง ถ้ามิวมิวจะรวม heal จริงๆเนี่ยก็แค่ไปรวมที่รับตาจากผีแบบผีไม่เห็นอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่แบบผีหาไม่เจอแล้ว ก็รวมกัน heal กลางแจ้งได้นะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมิวมิวถูกลด cost จากหก cost เหลือห้า cost เองซึ่ง nerf แบบโอ้โห nerf ไปแบบ nerf จัดเลยนะผมโหแบบตกใจอยู่เหมือนกันตอนโดน nerf แต่เราก็ไม่ใช่ main อยู่แล้วเราก็ดีใจ แล้วทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนที่ถูก buff ขึ้นมาครับผมอ่าก็คือ ดอนนั่นเองครับผม โอ้โหช็อกเหมือนกันตอนที่ดอนถูก nerf มาอ่าเรามาฟังทักษะกันนะครับผม เมื่อดอนใช้ไม้หวายจะได้รับค่าความทนทานเพิ่มหนึ่งครั้ง พร้อมทั้งทำให้ผู้คุมเนี่ยมึนงงสองวิและแสดงออร่าของผู้คุมห้าวินาทีก็อารมณ์เหมือนมีดวงดีติดอยู่ในตัวนั่นเองนะครับผม มีค่าความทนทานเพิ่มหนึ่ง อย่างมีสองไม้ก็เป็นสามไม้หนึ่งไม้เป็นสองไม้อะไรอย่างนั้นนะก็ถือว่าสาย stun สายแบบ ขัดจังหวะเพื่อนช่วยเพื่อนสายที่แบบ support เนี่ยโหหยิบดอนกันมาตึมแน่นอนครับผมปวดหัวแน่ผี ก็โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับ balance ครั้งนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมทุกคนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายครับผม